มาดูข้อ 1.15 ลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ทางลบ มาดูในกระดาษทด พี่จะทำ f x บวก3ให้เป็น f x x ต้องเข้าใกล้อะไรมาดูตรงนี้ลบ1ของเดิมเป็นลบ1แล้ว f ตรงนี้มันคือ f x บวก3เราก็จับลบ1บวก3ได้2แสดงว่ามันจะกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้2ทางเหมือนเดิมก็คือทางอะไรทางลบ ซึ่งลิมิต x เข้าใกล้2ทางลบ เคยหาไว้ยัง2ทางลบหาไว้แล้วได้ลบ infinity แสดงว่าคำตอบตรงนี้ เคยหาไว้แล้วได้ลบตี้ แสดงว่าคำตอบก็ต้องได้อะไร ได้ลบตี้ตรงนี้ ขอลบพี่ทศ อันนี้ 1.16 ก็เป็นลิมิต x เข้าใกล้ เมื่อกี้เข้าใกล้อะไร เมื่อกี้เข้าใกล้2 2ทางลบ อันนี้ก็คล้ายๆกับข้อ 1.15 ลบ1ทางลบ อันนี้ลบ1ทางบวก เราเอาลบ1เข้าไปแทนใน x จะกลายเป็นลบ1บวก3ได้2แสดงว่าเข้าใกล้อะไร เข้าใกล้2ฝั่งเดิมก็คือฝั่งบวก แล้วก็เปลี่ยนจาก x บวก3ให้เป็นอะไร ให้เป็น x คำตอบเข้าใกล้2ทางบวก ได้อะไร ได้ตี้ แบบนี้ มาดู 1.18 x เข้าใกล้ตี้ fx x เข้าใกล้ตี้ fx เคยหาไว้แล้ว ได้4ได้4นะ ไอ้ก้อนนี้ ที่พี่วงไว้ ได้4แล้วก็ ลอกก้อนหลังมาก็คืออะไรลบ4 ลิมิตก้อนนี้ไปดูข้อ 1.13 ได้ 4 แล้วก็ลอกลบ 4 ลงมา เสร็จว่าคำตอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 0 มาดูตรงนี้ เราจะทำให้มันเป็น fx เอาตี้เข้าไปแทน ก็ได้อะไรลบตี้ นะเอาตี้เข้าไปแทน4ลบตี้ก็ได้ลบตี้แสดงว่าเป็นลิมิต x เข้าใกล้เลยเข้าใกล้ลบตี้ x เข้าใกล้ลบตี้ x เข้าใกล้ลบตี้ fx เคยหาไว้แล้วได้เท่าไหร่ได้2ได้2นะเราต้องหา x เข้าใกล้ให้ถูกนะ เปลี่ยนจากนี้เป็นตรงนี้มาจากวิธีการก็คือเอาตี้เนี่ยไปแทนใน x เสร็จแล้วเราจะได้ x เข้าใกล้ มาดูฝั่งนี้ก่อน 1.17 4 ลอกมาลบ ดูตรงนี้ x เข้าใกล้ infinity fx x เข้าใกล้ตี้ fx ได้เท่าไหร่ได้4แล้วก็เอา4มาใส่ คำตอบได้0มาดู 1.20 อ่ะ x เข้าใกล้ตี้ fx ได้เท่าไหร่ ได้4เนี่ยเอา4ไปแทน ส่วน0ส่วน0หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ ตรงเนี้ย เราจะระบุให้ชัดเจนเลยว่ามันได้บวกตี้หรือว่าลบตี้วิธีการต้องไปดูกราฟนิดนึง x เข้าใกล้ ตี้เนี่ย มาได้4เนี่ย คำว่า4เนี่ย มันอาจจะ มากกว่า4นิดนึง หรือ น้อยกว่า4นิดนึง เราก็ต้องไปดูตรงนี้ สังเกต นี่คือ4สังเกตมันอยู่ต่ำกว่าแสดงว่ามันประมาณเท่าไหร่เนี่ย 3.9999 อ่ะเปรียบเปย เหลือเวลาไอ้ก้อนตรงนี้ 3.9999 สังเกตคำตอบที่ได้ข้างล่าง4ลบ 3.999 คำตอบได้เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกแสดงว่าส่วน0อ่ะไม่บวกตี้ก็ลบตี้อันนี้เครื่องหมายเป็นบวกก็ตอบอะไร บวกตี้ มาดู 1.21 อันนี้ x เข้าใกล้ตี้ fx นี่ประมาณนี้ 3.999 นะ เพราะว่าดูจากเส้นจำนวน ดูจากกราฟ เข้าใกล้ตี้มันเกิดไปถึง4มันไม่ถึง4คือจริงๆแล้วมันคือตอบ4แหละแต่เราเปรียบเทียบมันคือ ค่าประมาณ 3.999 เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย เราคิดเลข 3.9999 ไปแทน คำตอบมันติดอะไร เนี่ยคิดเลขอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันมองเหมือนได้ส่วนอะไรส่วน0แต่ส่วน0อ่ะ มันหาค่าไม่ได้คำว่าหาค่าไม่ได้มันจะมีบวกตี้กับอะไรลบตี้เราจะระบุให้ชัดเจน สังเกต 3.999 ลบ4มันติดอะไรติดลบติดลบแสดงว่าได้อะไร ได้ลบตี้ มาดู 1.22 ลิมิต fx x เข้าใกล้ เอาตี้ไปแทน เอาตี้ไปแทน ใน x นะแทนใน x นะแล้วก็ลบ4มันก็ได้อะไรได้ตี้ แสดงว่าเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้ตี้ เข้าใกล้ตี้ เข้าใกล้ตี้ ก็ได้อะไรได้4ได้4ต่อมา 1.24 เข้าใกล้ลบตี้ fx ได้เท่าไหร่ เข้าใกล้ลบตี้ fx ได้2เอา2แทนตรงนี้ แล้วก็ลบ2ได้0มาดูตรงนี้ ลิมิต fx x เข้าใกล้อะไร เอาลบตี้ไปแทนใน x กลายเป็น2ลบวงเล็บ เจอ x แทนอะไรลบตี้ ลบชนลบกลายเป็นบวก ตี้บวกอะไรก็ได้ตี้ แสดงว่าเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้ตี้ เข้าใกล้ตี้ ได้4ต่อมา 1.26 อ่ะ23 23ก่อน23มา ในตรงนี้ อ่ะ2ลอกมา2ลอกมา ลบลอกมา แล้วเข้าใกล้ลบตี้ fx เข้าใกล้ ลบตี้ fx ได้เท่าไหร่ได้2 2ไปแทนตรงนี้ คำตอบได้0มาดูตรงนี้ เนี่ย ไอ้ก้อนนี้มาอยู่ข้างล่าง มันได้ส่วน0นะก้อนนี้กับก้อนนี้เห็นป่ะมาอยู่ข้างล่างแสดงว่าข้างล่างตรงนี้จะมีค่าเป็นอะไรเป็น0ส่วน0เนี่ย เราจะระบุให้ชัดเจนเลยว่ามันได้บวกตี้หรือว่าลบตี้ วิธีการ มาดู x เข้าใกล้ลบตี้ fx f x x เข้าใกล้ลบตี้ มันได้2ทีนี้พี่อยากรู้ว่าค่าตรงนี้จริงๆแล้วมันน้อยกว่า2หรือมากกว่า2มาดูที่กราฟ มาดูที่กราฟนะ เข้าใกล้ เข้าใกล้ลบตี้ ลบตี้ลบตี้ เข้าใกล้ลบตี้ฝั่งนี้ มองขึ้นไปข้างบนสังเกตตรงนี้มันสูง2แต่สังเกตเส้นนี้มันอยู่ข้างบนอะไรบน2แสดงว่ามันต้องมีค่ามากกว่า2นิดนึง เราเปรียบเลยเป็น 2.0001 คำตอบมัน จริงตอบ2แหละแต่เราเปรียบเทียบเป็น 2.0001 เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาคิดเลขตรงนี้ แล้วเรา ที่พี่วงไว้ 2.0001 2ลบ 2.0001 สังเกตคำตอบ ติดอะไร คำตอบติดลบ แสดงว่าได้ ลบตี้ นะคิดเลขข้างล่างเอาเลขนี้ลบเลขนี้คำตอบติดลบแสดงว่าได้อะไรลบตี้ส่วน0น่ะไม่ได้บวกตี้ก็อะไรลบตี้ มาดูข้อนี้ สลับหน้าหลัง 2.0001 2.0001 ลบ2คำตอบจริงๆอ่ะ ก้อนนี้ได้0อันนี้ก็ได้ส่วนอะไรเหมือนกันส่วน0เหมือนกันสลับที่เฉยๆแต่ส่วน0ในที่นี้เหมือนเดิมไม่บวกตี้ก็อะไรลบตี้ 2.0001 ลบ2ติดบวก แสดงว่าได้บวกตี้ มาดูข้อนี้ 1.28 ลิมิต fx เอาลบตี้ไปแทนใน x ลบตี้ลบ2ก็ได้ลบตี้ แสดงว่า x เข้าใกล้ ลบตี้ x เข้าใกล้ลบตี้ fx ได้2คำตอบคือ2มาดู 1.29 x เข้าใกล้ลบตี้ fx นี่นะ 1.29 ไปดู 1.14 เข้าใกล้ลบตี้ fx ได้2ใส่2ไป ใส่2ไปใส่2ไป fx ให้ใส่อะไรใส่2ไป0ส่วน2คำตอบมีค่าเป็นอะไรเป็น0 0มาดูอันนี้ ลบตี้ fx ได้2 2ไม่ใส่ สังเกตมันได้ส่วน0ส่วน0เนี่ย มันได้ไม่ บวกตี้ก็อะไรลบตี้ทีนี้มาดู fx ตรงนี้ เข้าใกล้ ลบตี้ fx เราเปรียบเปรยว่าคือ 2.0001 เพราะนั้น ตัวนี้พี่วงไว้ตรงนี้นะ ปึ๊บ หาย สังเกตคำตอบข้างล่าง2ลบ 2.0001 คำตอบติดลบแสดงว่าต้องได้อะไรลบตี้ แต่คนนี้ตอบอะไรตอบลบตี้